โอ้ เอา โอ้ นี่บ่เขาว่าผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใส่ <laughs> แสดงว่ากูผู้ดีเติบเลยดิ <laughs> ว้าย สินำไม้หยังเลยนี่ มันตอนกูบ่จูดไฟมันคือบ่ล้ม เอ้ยเว้ย เออ ตีไปทางอื่น เด้อ จังสิได้แม่เว้ย แน่ บ่ได้ปลาก็พอได้แนวกินอยู่มื้อนี้ ออด ปิ้งหอมๆ สดน้ำแซ่บๆ หาใหม่ก็ได้นี่
เอานี่ยา กิน ซื้อมาให้ดอก กินมันยังเศร้า มึงไปซื้อมาแต่ไสนี่ ข้อยไปซื้ออยู่ร้านค้าอุ่นตัว ซื้ออยู่ร้านสำรวจว่ามันสิมีบ่ อันนี้ ถามดีๆ นะ โอ้ ซื้อมาแต่ไสก็ซ่างดอก เฝ้ากินเถอะ เอากิน มากินซ้ำนี่ติ ก็บ่กินหลายๆ แน่ มันจะเซาไวๆ
อันนี้แม่มึงสิให้กินหลายๆ เฮ็ดหยัง เดี๋ยวมันก็ตายทุกคน มันก็บอกอยู่กินครั้งละ 1 เม็ด
ครั้งละ 1 เม็ดมันก็กินหลายๆ ครั้งแล้วตั๊ว ยกน้ำเขาแล้วก็กินอีก แล้วก็ยกน้ำเขาอีก มันก็ครั้งหนึ่งเม็ดตัว
โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย จั่งแม่นบ่รู้เรื่องรู้ราวเนาะ ครั้งละ 1 เม็ดนั่น เขากิน 8 ชั่วโมงพุ้น มึงสิมานำเอา นำเอาจั่งใด มึงบ้าบ่ บักห่ามึง
เฮ้ย จั่งแม่นมึงยากเนาะ เทื่อหลังมันเป็นเรื่องใคร อึดเวียกปานนั้นติ
กูบ่ได้อึดเวียก มันตั้งเป็นแหม
และเทื่อหลังยังเป็น
เอ้า มันเป็นหยัง เอ้า กูเป็นแล้วมันเป็นหยัง
มึงบ่มีหมู่เล่นหั่น
ไปไปไป หนี มันสิติดไข้นำกู
มันติดกันอยู่บ่ได้ไข้หั่น แนมเบิ่งตากันก็ติดกันเลยบ่ บ่แม่นประกัดแหม เออ ไปก็ไปวะ มอไซค์ไวๆ กูบ่มีหมู่
เอานี่ไปพร้อม
ซื้อให้เราก็บ่เก็บ ยังให้กูเมี้ยนให้อีกอยู่ อู้ พี่เอื้อย เอื้อยขี้โรค ตายดิ มันสิไข้ดูไข้ดัน มันกูหนนะ ฝนตกฟ้าฮ้องก็ยังกลางฝนซื่อๆอยู่ ไปหาเล่นไสบ่กูมื้อนี้ ฮ่า
หามเอ้ย เฮ้ย
ผู้ใดมาวะ ไปมาแต่ไสหัวหน้า
โอ้ย หัวหน้าพุ้นน่ะ มึงนั่งเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
นั่งเล่น ไปบ่มีหมู่เล่นเว้ย สิไปไสพี่
สิไปหาเป๋า มันว่าสิเอาซี้นมาย่าง ว่าสิไปกินน้ำมันแซ่บๆ แซ่บแล้วนะ
ให้ผมไปนำแน่อ้าย
มึงจะไปจั่งใด เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ บ่แม่นเรื่องของเด็กน้อย
ให้ข้อยไปนำแน่
โอ้ย มึงสิไปจั่งใด กูขี่จักรยานมา ยางแปรกับแปรเป็นบ่นี่
ข้อยบ่มีหมู่แห นอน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 
ไว้บ่บ่บ่ เอาบักนี่แม่มันคือมึนแท้ล่ะ มึงขึ้นมาหยังอยู่นี่
บ่ทันลูกพี่
บ่ทันแล้ว แม่มัน
ไปลูกพี่เฮา
ไปแล้วบ่ เอ้าจำได้นั่นกูพานยกล้อ เว้ย ว่าแล้ว บ่น่าพานเลย เดี๋ยวกูหาซื้อแล้วกินก่อน โอ้ย สิแม่นหนักเนาะมึงนี่เนาะ ตัวน้อยก็ได้
มาซื้อซอยแม่แน่ล่ะ มาเร็วๆ ไก่ก็มี หมูก็มี อันส้มก็มีเด้อ ห่อแหนมมาแม่
โอ้ ส้มก็มีบ่แม่
มี มีส้มมีอยู่ล่ะ มาซื้อ
โอ้ ก็สั่นเอาส้มเขียวหวานโลนึง
จ้า ฮะ บักส้มเขียวหวานติ
แม่นแม่ แต่ว่าสิกินส้มๆ แซ่บๆ จักบาทซั่นดอก
สิมีตายไส กูขายส้มเนี่ย ส้มหมูแหม ขาย
โอ้ย คนนั้นว่ามีขายซุอย่าง
คุณบักห่ามึง บ่มีดอกนี่ มีแต่ซ่านี่ล่ะ เอาอยู่บ่
หือ
เอา
เดี๋ยววันพักกฐิน โอ้ย ไปก่อน ไปก่อน
ไป
เฮ้ย ไม่ได้ดอก
โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย ถามหาส้ม บักส้มเขียวหวานมานี่แหม่ เนี่ยส้มหมูเด้อ
ไม่แล้วบาท อย่างแซ่บ ฮะ เอา เอาเมียกูเสียไปไส กูก็ว่ากูเอาวางไว้นี่ว่ะ เอา ห่วย แม่นกูเงิดปานในหนังแท้บาดนี่ โอ้ย อย่าว่าเหี่ยเถอะเว้ย ใส่น้อบาดนี่น้อ มา โอ้ ห่วย คนดีผู้ดีคนใส่ โอ้ย เปิดปากถุงไว้นี่ บ่ได้ปาก บ่ได้กินบ่มื้อนี้ อ๋อ หอม สดน้ำเสร็จ เสียใส่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้
อยากไล่ออกไปเด้ นายเนาะ
เสียใส่วะ
โอ้ย พอแล้ว โอ้ยมันก็ได้เสียงดังมันจนหนวกหูมันนี่ก็ได้แม่มันยังดอก เฮ้ยว่าย่างเนี่ยสุกเลยติ
ก็สิย่างล่ะพี่ตัดใหม่มาล่ะ
ตัดไม้มากก็คือบ่ เสียบซีนย่างซะนะ
ไปสิบอกอันหนึงสู่ฟัง เจ้าสิฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อน
เอาข่าวดีก่อนก็ได้
ข่าวดีก็คือ มันบ่เป็นเนื้อหมู มันเป็นเนื้องัว
โอ้ของมัก
เออแล้วบัดนี้ข่อยก็เฮ็ดหมักเฮ็ดเนื้อแดดเดียวไว้
เออสลัดจังแซ่บ
นั่นล่ะข่าวดี
เออคักอยู่ มักแซ่บๆย่างหอมๆเลยคักเด้อ มันข้าวไล่มึงเดี๋ยวบัดนี้
ข้าวไร่ ข้าวไร่ก็คือว่าข่อยดังไฟไว้เนาะ
เออ
เออดังไฟไว้แล้วก็ ข่อยเอาเนื้อวางไว้นี่
อืม
เออเนี่ยวางไว้นี่แล้วก็ลองดมเบิ่ง เออมันคือหอมแท้ว่ะ
แล้วมึงก็จะร่างสิย่างพอดีเลยสลัด
เออก็แล้วไปเอาไม้มานี่
ย่างนะ
นั่นล่ะข้าวไร่
ไฟมันคือติดอยู่สิมาข้าวไล่ยังอีก
มันบ่แม่นข้าวไร่กับไฟพี่
ที่ว่ามึงมักเนื้อบ่แซ่บเด้อ
อัน ข้าวไร่มันอยู่กับเนื้อหั่นล่ะ มันบ่แม่นว่าบ่แซ่บ
บ่แซ่บมันคือบ่ย่าง
มัน ถุงเนื้อเสีย
ฮะ เนี่ยเสีย
เออ
โอ้ยมันตัวมันแซ่บ ย่างดีๆไอ้พวกเนื้อที่มันนั่น เลือดโป๊กๆลงไปนั่นคนหอมๆนั่นคักแซ่บมัน หอมหวาน ไปเลย
มันบ่เป็นเนื้อเสียแล้วนั้นน่ะ
เอ้า ก็มันเนี่ยเสียเฮ็ดจุเนี่ยสิ้นสารมันนั่นจุเอาก็แซ่บไปเที่ยวของผมเด้อ
เนื้อที่ข่อยเอามาน่ะมันเสียมันเหี่ยน่ะแหม
ฮะ มันเหี่ย
เออ
โอ้บักสวมเลยมึงไปวางไปใส่เอกมันเหี่ย
ไม่เอาโป่งไว้อีกได้พี่
ลงไปนี่มันสิเสียไปใส่ ว่ามันหลงบ่องไว้ว่าสั่นมึงเอาใส่มือคักๆเดี๋ยวนี้หั่น
โอ้ยสิมาเอาใส่มือหยังข่อยเอาไม้มาแล้วก็บ่เห็นแหมว่าจะมาเสียบย่างแหม
เบิดคักสาดแต่งตัวมาบอกรอว่าสิมากินย่างเนี่ยว่าซั่น นี่เสีย หยังบัดนี้ โอ้ย กินหยังวะ เอ้ย เอ้ามึงก็บ่ปากบ่เว้าเนาะข้านี่ แตกแซวๆอยู่นำก้นมาเฮ็ดหยังบุ เฮ้ย
เอาจังสิบ่อ้าย
นี่
หาปลามาปิ้ง
ปลามาปิ้ง
เออ ไหนเขากระดังไฟไว้หน่อยไหม
หาปลามาปิ้งมึงว่ากูมานปานนั้นติ
โอ้ยคนมันที่ เดี๋ยวค่อยตึกสู้กินก็ได้บ่ยาก
อีบ่แรง
อีหลี
เอาสั้นบ่
เออ ในฐานะอันเจ้าพาข่อยมาเลาะเล่น ข่อยสิหาปลาสู่กิน
อืม
กินบ่
เฮ้ย มึงมานปานนี้กูก็สิกินตัว
ไปลงกันสิกิน มาซะอ้ายนี่บ่ได้ดอก เราบ่มันเท่าใด
มึงเว้ากูอะ
ไอ้ความข่อยบ่สั่น เดี๋ยวข่อยไปหาต้มกินกันก็ได้ สาแป๊บนึง
เอานั่งดี อู้ เสียงเลยว่ะข่อยว่ะ
โอ้ย เฮ็ดแนวใดดี
โอ้ย เฮ็ดจังได๋เนาะ เป็นจังได๋คือได้มากับบักอันนั้น
มันนั่งอยู่หน้าเฮียน ขี่กายมาปั๊บ โดดขึ้นปั๊บโลด เร็วขนาด มึงจักมันอยู่
ฮู้แล้วเนาะ บักนี่ล่ะมันฮ้องด่าข่อยตอนข่อยอันคิดเบ็ดอยู่นี่
นี่บักน้อยๆ หัวคอนี่บ่อยู่
ขี้ดื้อก็สิตายนี่ ยังบอกมันมาอยู่
บ่ได้เอามันมา มันโดดขึ้นรถกู บางอย่างเนี่ยมันก็ส่งหูจักความอยู่เด้ มึงเห็นอยู่บ่ ขนาดเฮาบ่มีแนวกิน มันยังอาสาสิไปใส่เบ็ดมาสู่กินอยู่หั่น
โอ้ย ใส่ก็สิส่ำใดเนาะ มีแต่ความคุยอะมันน่ะ มันเจ้าฮู้บ่มันว่าไง มันหาปลาได้อยู่หนองนี่ยามใดหั่น เครื่องของพุ่นมันว่า เดี๋ยวนี้เป็นลูกพี่เล็กน้อยเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ย กูว่ามันมีมันเป็นลูกน้อง กูว่าสิพอได้อยากได้กินอยู่เด้ มีมึงเป็นลูกน้อง แต่อิหยังก็บ่ได้พอสิได้อยากได้กิน หาหยังก็บ่หมานเลย
เอ้า
ขนาดไปซื้อเนื้อมาแท้ๆ กูยังบ่ได้กิน
เอ้า ก็มันเสียเนาะ
โอ้ย เศร้าๆ มึงอะ เป่า เอาบ่หมาน
เอ้า
เป็นไงมึงว่า เป็นประมาณนี้บ่ เบิ่งมาดมันดู
เนี่ย
เออ
โง่ขวางสิ
นี่ละ มึงเบิ่งการผูกเบ็ดมันดู ว่ามันเซียนผู้หนึ่งบ่ได้หั่นน่ะ
บักหัวคอนี่
เออ
เฮ้ย เจ้าน่ะเบิ่งโลด จานอ้วน
เอา
เจ้ารู้เองดอกว่ามันบ่มัน
หน้าตาจังมึงเนี่ย เจ้าไฟใจเห็นเด็กน้อยนี่บ่หาปลาสู่กิน
โอ้ยมึงจะประมาทเพิ่นได้เด็กน้อยซุมื้อนี่
แม่นไอ้ นี่ ส่งแม่คอย
อิหยังอ่ะ ตัวแมว
ใส่มายามใดหมาน
มันหาปลาดิ
เออ
ปลาทู
เจ้าดังไฟถ่ายอย่าให้มันหมดเด้อ
ปลานั่นบ่เดี๋ยวนี้
เออเจ้าจะกินปลาอย่างเท่านั้นแหละ
เอาปลาบ้านเด้อหำเด้อจะแซ่บให้
ตายสิ
เอา
ถ้าจะสิบ่มีประวัติปัญญาอ่อนนะเจ้า
เดี๋ยวได้บ่อย
เอา
ปลาที่เงียบนั่นพร้อม
เก็บบ้านล้างมือ
เออ
เจ้าทาเบิ่งรถพี่ นี่แหละเขาเอิ้นเดียวของแตกคัน
ของแตก โอ้ยขี่คุยแต่ว่า
ไปไง นี่ไปไงแล้วพี่เฮ็ดกูมือนี่ มึงกูประมาณเถอะวะ มึงมาน้ำซุปเจ้าบ่นี่เด้อ
เกี่ยวกับหยัง
มึงตัวมา
เออ
แต่เก่าบ่เคยมานี่เครื่องของผู้ใดไอ้
ปานบ่
บ่ผักบุ้ง
สิประมาณบ่เนาะที่บ่ได้กินผัดผักบุ้ง
เอาซุ่มนี่รับเซยวันนี้ไหม อู้บ่ให้กำลังใจกันเลยวะ บอกกันนะ